สวัสดีทุกคนด้วยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะฮะอยู่กับเกม โคม่าครับจากการที่เรา เฮ้ยที่กูกลัวโอ้โหแม่งเอ้ยโอ้แล้วกูไม่ได้เล่นนานงัดสักทีหนึ่งดีมั้งแม่งเอ้ยผมไม่ได้เล่นนานผมก็ลืมไปผมเล่นค้างตรงไหนอยู่คือ ขออภัยที่ไม่เล่นนานมากครับเพราะว่าผมมัวแต่ไปติดภารกิจนะฮะเรียกว่ามี ช่วงนี้เป็นช่วงแบบอีเวนต์เยอะมากมายเลยเรียกว่ามีทั้งไลฟ์ทั้งอัดคลิปนะครับเตรียมงานสิ้นปีนะฮะไปท่องเที่ยวด้วยครับแล้วก็มีงานแต่ง <laughs> โคตรเยอะ อ่ะดูถึงไหนกันแล้วตอนนี้เราต้องไปทางตึกเหนือให้ได้นะครับซึ่ง ไม่ไปได้ป่าวะ เราต้องทำไงดีวะผมเอาจริงผมลืมแมปแล้ววะพูดจริงๆเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะเราสามารถกด S นะครับแล้วก็กดปิดไฟแล้วก็กด S ได้ปะใช่ปะต้องปิดไฟก่อน S เลยได้ปะไม่ได้ต้องกด F ก่อนแล้วก็กด S เพื่อปิดไฟแต่ว่า มันจะกินพลังมาก ในระหว่างที่ผม S ผมสามารถใช้ยาได้ปะไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้น เราต้องวางแผนให้ดีนะวางแผนให้ดีในการที่จะใช้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ครับตอนนี้มีกด I เดี๋ยวนึงนะ กด I เพื่อ เอ้า กด B เหรอ เดี๋ยว กด B ดูของโอเคครับกด E ใช้ B ดูของแถบเลือก โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้ งงหมดแล้ว เอาเป็นว่าไปออกไปก่อน ห้องนี้ผมเคยมาแล้วแน่ๆแหละแต่ว่า แป๊บนึงนะ ห้องเรียนเสริมครับเราต้อง ผมต้องหาวิธีไปทางซีกขวาให้ได้นะ ซึ่ง ยังไงอาจารย์อะรอแดกผมอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงเลย ยังไงก็ ไม่ง่ายหรอกชีวิตอะเชื่อปะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ผมคิดไปเองเปล่าวะ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย หลอนหมดแล้ว เวลาน้ำชาถ้าจะผ่านมานานมากแล้วถ้วยชานี้ทั้งฝุ่นเก่าแล้วก็เครอะคระ เฮ้ยโอ้โห เกือบตกใจ นายทำให้ฉันดูแย่นะ นายทำให้ฉันดูแย่ ผมจะใช้อะไรดีวะ น้ำก็จำเป็นผมกด ใช้น้ำไปก่อน นะแล้วก็ ผ้าพันแผลแล้วก็นี้เป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวไม่เก็บแล้วกันไปเว้ย เฮ้ยข้างหน้าเปิดได้ปะ เอ้าไม่มีทางออก ห้อง3 4ไม่มีทางออกข้างหลังครับต้องถ้าเกิดเราหนีอย่างเงี้ยต้องแอบเดี๋ยวดูตู้เลย โอ้โหแล้วตู้เต็มด้วย3 4ตู้เต็มอย่ามานะบอกตัวเองเหอะว่าคุยกับใครวะ ห้องน้ำมันคือ safe สุดเว้ยจริง โอ้โหแม่งถ้าโดนไล่นี่ไม่รู้กลับตรงไหนเลยเนี่ยกลับไม่ถูกกันเนี่ย คือผมเวลาแบบย้ายตึกมันก็รีใหม่เหรอวะเราต้องมานั่งรื้อห้องใหม่เหรอ มันไม่ใช่ป่ะเพื่อน เนี่ยทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน โอ้โหแล้วกูก็โลกอยู่ด้วย นี่มีของใช้งานได้เลยอันเนี้ย เฮ้ยนี่ได้ได้ นี่ได้ได้ได้ ห้องไหนวะ ห้อง 3D ครับ 3D โอ้โห 3D ได้ใช้เลยโอ้กูได้ใช้เลยกูได้ใช้เลยมากูได้ใช้เลยโอ้โหกูดีนะกูท่อง ปุ๊บกูได้ใช้เลยถ้าเมื่อกี้เป็นห้อง2 3 4แล้วก็กูตาย ดีนะเป็น 3D โถจาน ดีนะ <laughs> คือเรียกว่าในความโชคอะไรผมก็ยังมีความโชคดีนะโชคดีที่ผมแบบ เพิ่งหาที่แอบแล้วได้ใช้ แหมยังไม่ได้ไปรู้มือกันอยู่รู้มือกันอยู่ทำเป็นดึงทำเป็นดึงเมื่อไหร่ผมจะไปตึกใหม่ทีวะ ไปเนี่ย ไปนะ ไปนะ ไม่ดักหน้านะไม่ดักหน้านะ 3E แล้วเหมือนจะปิดว่ะ ใช่ปะ โอเคห้องเดิม ล็อก โอ้ยจ้าเดี๋ยวโอ้โหชิบหายแล้ว มาเจอกูหน่อยแล้วกันนาทีนี้ 3D ที่เดิมมุมอร่อยโอ้โหแล้วก็โดนไปหนึ่งปาก มุมอร่อย เฮ้ยหรือตรงนี้หรือจริงๆตรงนี้มันไปได้วะแล้วอาจารย์แบบ อาจารย์ก็เลยมาดักตรงนี้วะหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันคุยกับใครไม่รู้กูคุยกับใครเนี่ย ไม่ไปหรอกอยู่รู้มือกันอยู่ยังไม่ไปอยู่แล้วครับรอเราอยู่แล้วครับ เอางี้ถ้าผมไปทางขวาแล้วผมเจออีกทีนะผมจะเปลี่ยนเส้นทางแล้ว ผมยังไม่ไปย้ำอีกอะ ผมยังไม่ดื้อผมจะไม่สนด้วย ผมจะเป็นเด็กดี ครับ ครับผมอาจารย์ ต้องวิ่งรักษาพลังนะ ใช่เหรอ ใช่เหรอเฮ้ยจริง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 อาจารย์ดักตรงนั้นเลยอะ ฟึบ3 รอบแล้ว <laughs> เฮ้ยงั้นเราไปไม่ได้จริงเหรองั้นเดี๋ยวเรา ลงข้างล่างไหมเราลงข้างล่างก็เราลองจุกทางนี้ไหม ผมว่า 3E ไปไม่ได้ว่ะถ้า2 รอบเองโดนดักแบบเนี้ย สรุปอยู่งี้นะ สัญญาใจนะจานอยู่ตรงนี้นะจานห้ามไปไหนจาก 3E นะจานต้องเฝ้าตรงนี้เลยนะผมจะ หาทางอื่นไปให้ได้นะจานอย่ามาดักผมอีกนะ โอเคไหมจับมือ shake hand นะ แม่งเอ้ย กลับมาเล่นก็ ไม่พักเลย ไม่ไปแล้ว <laughs> ไม่ไปแล้วเว้ย ชั้น2ห้องผู้ในการแอบได้นะครับห้องผู้ในการแอบได้ฮะมีของอะไรปะ นี่นะเราน่าจะเคยมาลื้อหมดแล้วนะ ฉันได้ข่าวมาว่าท่านเริ่มทำงานที่เซวางแต่เมื่อปีที่แล้วและท่านถูกจับตามองโดยประธานกรรมการมอดโอเคท่านจะอ่านหมดแล้วแหละ อันนี้แอบได้ใช่ปะลองโอเค ชั้นนี้นะครับถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะฮะวิ่งมาที่ห้องผู้อำนวยการก่อนเลยนะครับ โอเครู้เรื่อง อยากออกไปเลยวะ ผมจะวิ่งถนอมแบตนะวิ่งกับถนอมแบตคืออะไรวะ วิ่งกับถนอมแบต เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอางี้ คือผมคิดได้อย่างหนึ่งทุกคนคือ เดี๋ยวกันนะ <laughs> อันนี้แอบ คือ เราอาจจะต้องใช้วิธีการล่ออาจารย์มาตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็วิ่งไปทาง 3E ตรงนั้นอันนี้คิดไว้ก่อนนะคิดไว้ก่อนอาจจะได้ใช้มุกนี้ อาจจะได้ใช้มุกนี้ถ้า สมมุติผมสำรวจแล้วว่าชั้น4นะครับชั้น2ชั้น1ไม่สามารถทะลุไปทางขวาได้เลยนะผมต้องใช้วิธีการล่อไปตรงนี้แล้วก็วิ่ง 3E เหมือนเดิม โอเคคุยกับใครวะ เสียงอะไรวะนะ เอา ชิบหายแล้ว การจะเข้าประตูเหนือต้องผ่านประตูบานนี้แต่มันล็อกอยู่ฉันจะผ่านไปได้ยังไง ประตูนี้จะเป็นต้องใส่รหัส ฉันจะรหัสผ่านนะจากที่ไหนกันล่ะ ตึกเหนือเป็นสถานที่ที่มีห้องดนตรีและศิลปะและมีสมุดด้วยอาจารย์ที่เป็นเจ้าที่พื้นที่บริเวณนั้นน่าจะมีรหัสอยู่ใช่ไหม ศิลปะ ดนตรีห้องสมุด ศิลปะ ดนตรี ห้องสมุด ทำไงอ่ะ ทำไงวะ ทำไงวะนึกไม่ออกจริงวะ ศิลปะ ดนตรี ห้องสมุด แสดงว่า ต้อง save <laughs> แสดงว่าต้อง save คือแสดงว่าเราจะต้องไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมาเปิดตรงนี้แน่เลยอะซึ่งเป็นรหัสตอนนี้ยังไม่เจอ ห้องใต้ดินปะวะเป็นไปได้ปะเป็นไปได้ปะ เป็นไปได้ปะไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครคุยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ธงเกาหลี อุ้ยไปไม่ได้ด้วย หรือมันอยู่ในห้อง 3E วะ ลองปะ เราขึ้นปึ๊บปึ๊บไปเจอ 3E เลยปะลองปะลองดิ ลองดิเอานะทุกคนดูด้วยกันนะ อย่าทิ้งผมนะ ไม่มีอะไรนี่วะ เฮ้ยนี่ไง โอ้โหชัดโอ้ยเอามาจากตรงนี้เหรอตรงนี้เลยจานเดี๋ยวจานกูจุกวนโอ้ยจานโอ้ยที่เดิมนี่วะเอาชิบหายแล้วกูตายแล้วเหรอเนี่ยลงต่อ ขึ้นวนต่อเอาดิเอาดิ เล่นจุกเหรอเล่นจุกเหรอเอาดิเอาดิ เล่นจุกเหรอ จุกเหรอเอาดิ มาอยู่ <laughs> ไปทำเหมือนเซียนโอ้โหกูเลือดเหลือ2 ขีด โอ้โห หรือเปล่าวะ หรือจริงๆความลับมันอยู่ในห้อง 3E วะ ที่เป็นรูปมือเมื่อกี้ หรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะ แน่ ไปแล้วเหรอ จริงเหรอ โอ้โห ผมกินก่อนเลย ของจะหมดวะ เอาไงดีวะ นึกไม่ออกเลยวะ สมองตันนะเนี่ย <laughs> รอเล่นอยู่เหรอรอเล่นอยู่เหรอมาดิ รอเล่นอยู่ก็มาเลย เอาจริงอาจารย์ไม่รู้หรอว่ามีห้องอยู่ที่ปิดเนี่ยมี3มีอยู่4ห้องมีห้องเดียวปิดเนี่ยเอาจริงดี เอาดีๆไม่รู้จริงใช่ไหม โอ้โหอะไรวะหรือแบบ ทำไมมัน <laughs> มันล่าเดือดจังวะผมต้องทำยังไงวะเนี่ย ไปยัง ไปนะ ขึ้นข้างบนเดี๋ยววะ โอ้โห รู้ปะเนี่ย รู้เปล่าดีๆ โอ้โหไม่รู้ เฮ้ย จะตามอะไรขนาดนั้นให้โอกาสได้เล่นบ้างยังไม่ไปไหนเลย แต่อย่างน้อยเรารู้ว่ามันต้อง ไม่หาหรือว่าต้องไปที่นี่วะ ผมว่าฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วเว้ย ผมว่าเบาะแสมันคือโซนนี้แหละ เฮ้ยหรือต้องพยายามลงข้างล่างให้ได้วะ หรือเปล่า หรือเปล่าหรือเปล่า ขอรอแป๊บนึงนะผมว่าอาจารย์ชอบดักว่ะ เอางี้สมมุติเราออกไปเจออีกรอบนะเราสามารถที่จะลงยาวๆใช่ปะแล้วทีเนี้ยเราจะสามารถมีดักเราแอบตรงห้องผู้อำนวยการได้อยู่จำได้ไหมชั้นสองชั้นสองชั้นสองเรานะ ถ้าเรายังโดนดักอยู่นะ3 2 1ไป จริงโอ้ยเอ้ามาอยู่ฝั่งนี้เหรอจานมึงก็ดักเอ้าชิบหายกูตาย ทำเหมือนเซียนตายเหมือนเดิม ทำเหมือนเซียนตายเหมือนเดิม เอาออกไม่ได้อีก เราขึ้นไปเราก็เจอนี่ใช่ปะ 3E ใช่ไหม ขออีกทีนึง การจะเข้าตึกเหนือผ่านประตูนี้แต่มันล็อกอยู่ฉันจะผ่านไปได้ยังไงประตูนี้จำเป็นต้องใช้รหัสผ่าน หารหัสจากที่ไหนตึกเหนือเป็นสถานที่มีห้องศิลปะดนตรีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของมือที่เบนั้นน่าจะรหัสผ่านอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบคือห้องอาจารย์เว้ย ห้องอาจารย์เว้ย ห้องอาจารย์เหรอห้องพักอาจารย์ ผมว่าชั้น2ห้องพักพนักงานมีสิทธิ์ห้องพักครูด้วย ห้องพักครูด้วยมีโอกาส หรือเปล่าวะ ในนี้ปะ หรือจริงๆเรามีมาแล้วว่ะ หรือเปล่า หรือจริงๆเราได้มาแล้ววะ เราดูจากอันนี้ได้ไหม ดูจากไอเทมได้ไหมกดอะไรวะ อันนี้เป็นโน้ต นี่ไง ใบเก่งฉันเป็นกุญแจ โอเคภารกิจเราคือต้องหาทางเข้าไปถึงให้ได้ครับผม แท็บ นี่ไง รหัสผ่านเนาะ สำหรับเข้าทุกเรียนทุกห้องโอเค ผมมีแต่รหัสผ่านเข้าของทุกห้องเฉยๆอะ แต่ผมไม่มีที่จะเข้าไปทางนู้นได้เลย ห้องจริงๆห้องนี้ควรจะเป็นคำตอบนะ ลองพูดในการจินแซ คือถ้าเป็นตามเบาะแสที่เขาบอกอ่ะมันควรจะอยู่ใน ไม่เอาเนี่ย หาเรื่อง มันควรอยู่ในห้องนี้แต่มันไม่มีว่ะ เอา มาจากไหนวะน่ะ มันควรจะอยู่ในนี้แต่มันไม่มีว่ะ อาจารย์ที่เป็นผู้ดูแลพื้นที่จะมี รหัสการเข้า ใช่ไหม คือจากเบาะแสมันควรจะเป็นบริเวณนี้อยู่แล้วอะ แต่มันกลับไม่มีมันต้องทำยังไงวะเนี่ย ยังไง ผมว่าผมยังไม่ได้ไปไหนแน่เลย EP เนี้ย แค่งมอันนี้ก็แย่แล้วเนี่ย เอ้ยเรามีโอกาสจะขึ้นทางนู้นได้นะ ขอรีเลือดแป๊บนึงขอรีมานาแป๊บ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ตรงเนี้ย เข้าไม่ได้รอก่อน ลงมา ไม่ยอมลงเหรอไม่ยอมลงเหรอ เซฟก่อนละกัน อันนี้มีอะไรอ่ะ ไม่มีของเลยผมจะมีอะไรใช้ครับเนี่ยอุ้ยนี่ไง ไม่มี เหมือนเดิมอันนี้ตู้อุ้ยไม่เต็มไม่เต็มโอเคได้ ตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้ หรือต้องไปขึ้นสายสุดวะ ผมขออนุญาตเดินลัดห้องนะ คือผมว่าเดินลัดห้องมีโอกาสรอดเยอะกว่าที่จะเดินแบบทางเดินตรงๆอ่ะอันนี้แอบได้ เอ้า อันนี้เหมือนโอเคเราผ่านมาละ เสียงอะไรวะนะ <coughs> หรือจริงเสียงมันเป็นการบอกว่ามีอาจารย์อยู่ชั้นนี้วะหรือเปล่าวะ ใครรู้บอกผมทีนะผมเดาไม่ถูกว่ะ ผมก็เดาทางไม่ถูกงั้นผมก็งงๆอยู่เนี่ย โอเคชัด <laughs> อันนี้ชัด เอ้าชิบหายเต็ม โอ้โหเต็มหลังนี่อย่างเงี้ยเต็มหลังนี่โอ้โหกูตาแบบมาหลอมๆแล้วแบบนึกว่าหล่อๆเปิดแบบเท่ๆที่ไหนได้ โอ้โห เฮ้ย3 4ห้ามเข้าไปนะตาย3 4เท่ากับตายท่องในใจไว้ก่อน3 4เท่ากับตาย ท่องไว้ก่อน จะได้ไม่พลาดครั้งที่3พลาดทุกครั้งก็3 4ชีวิตเนาะชีวิต ไปยังอ่ะ ไปนะ พอนะ เหนื่อยเหลือเกิน 3D นะต้องไป 3D นะถ้าเกิดมีเรื่องต้องไป 3D ครับ ห้องนี้หรือจะมีส่วน มีโอกาสไหม ห้องเรียน ก็ไม่มีอะไรหรอ 3F แอบได้ปะ ห้องที่เราเริ่มต้นนี่หว่า ห้องน้ำ หญิงไม่ได้ห้องน้ำโอ้โห โอ้โหไวได้ใช้งานเลยกูยองโฮ เออว่ะพอมียองโฮอยู่จ่าไม่มาว่ะ นี่มันคือ safe zone เรานะยองโฮขอใจมากเพื่อน โอเคทุกคน มีปัญหามาที่ห้องน้ำชั้น4จานไม่มา มาเด้ มาเด้ รอเลยรอเลยมาเด้ มาเด้ เข้ามา มาเด้โอ้ รอเล่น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 โอ้โห ดุซะด้วย โอ้เดิน ไปก่อนก็ไม่ได้มันยืนรออยู่นั่นแหละคนจะเข้าห้องน้ำ ฮะ ผมว่าเอาจริงๆทุกคน EP เนี้ยไม่ไปละได้แค่นี้แหละดูทรง เดี๋ยวผมไปเซฟห้องนี้แล้ว <laughs> แล้วผมพอแล้ว นะ3 2 1 มา save ห้องเนี้ยพอที่เดิมเลยเริ่มที่เดิมจบที่เดิมโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆครับเรียกว่า ผมยังหาเบาะแสไม่เจอต้องไปยังไงต่อวะใครรู้ยังไงฝากคอมเมนต์บอกผมทีนะผมยังมืดแปดด้านอยู่เลยอะถ้าคลิปต่อไปก็คงจะน่าจะยังมืดแปดด้านเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด sub ไปยังผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วผมไลค์กับลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างทุกคน เจอกันใน part หน้าครับผมบ๊ายบายฮะ